สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นสร้อยประคำคอนะครับเนื้อนิลนะครับผม108ลูกนะครับขนาด8 มิลลิเมตรนะครับ รุ่นเสริมดวง ของครูบาแบ่งนะครับวัดบ้านโตนดนะครับ เส้นนี้หมายเลขสวยมากหมายเลข4นะครับจะมีโค้ดบอก็คือครูบาแบ่ง แล้วก็หมายเลข4นะครับเลขตัวเดียวนะครับ ร้านก็มีอยู่เส้นเดียวนะครับใครสนใจรีบหน่อยนะครับมีอยู่เส้นเดียว นะครับไม่ได้ตัดไว้เยอะนะครับ เส้นไปสร้อยประคำคอเนี่ยมี108เม็ดนะครับ นะ ไซส์ขนาด8มิลก็กำลังดีนะครับไม่ใหญ่เกินใหญ่เกินก็หนักนะครับเพราะเป็น นะเป็นนิลนะฮะนิลจะหนักนะครับ ฉะนั้นถ้าเป็นเม็ดไม่ใหญ่ก็กำลังดีนะครับเอาไว้ห้อยพระสวดมนต์ภาวนา ได้นะครับ นะโดยที่ ก็จะมีพลังนะของจิตตานุภาพของ นะครับพระเกจิอาจารย์ที่มี นะครับ พุทธเวชสูงอย่างครูบาแบ่งนะครับ มาอธิษฐานจิตครูบาแบ่งเนี่ยท่านเกิดในครอบครัวของ หมอแผนโบราณแล้วก็ เรื่องของ นะครับ เวทมนต์คาถาต่างๆนะครับจากบิดานะครับอายุ14นั้นก็รักษาโรคได้แล้วนะฮะ ได้รับการ ขนานนามว่าเป็นหมอน้อยนะครับหมอน้อย นะครับ อย่างนี้สวยนะครับท่านก็ นะครับได้รับการถ่ายทอดวิชา นะครับ จากครูบาศรีหราชนะครับของฝั่งลาวนะครับ วิชาต่างๆนะครับเรื่องของสาอาคมต่างๆแล้วก็ท่านหมอเทพจาก สายสำเร็จดุลนะครับจากนั้นวิชาการท่านแน่นมาก นะครับแล้วท่านก็เดินทางไปถึงภูเขาควายแล้วก็ไป เรื่องของธุดงค์ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ท่านก็ธุดงค์ไป อย่างภูเขาควายไปอยู่นั้นเยอะแยะฉะนั้นเรื่องของคาถาอาคมท่าน นะพุทธเวชของท่านวางใจได้เลยนะครับว่า แน่นอนนะครับแน่นอนแน่นอนเลยนะครับ นี่ครับที่เป็นขนาดเทียบกับบรรทัดให้ดูนะฮะว่า8มิลผมนับดูแล้วนะฮะเส้นนี้108เมตรนะครับ108เมตรนะครับ ที่ว่าทำไมถึงใช้คำว่าครูบาก็เพราะว่าท่านอยู่กับทางฝั่งของ ทางชาวลาวซะเยอะชาวลาวก็จะเรียกนะครับหลวงพ่อว่าเป็นครูบานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ นี่ผมให้ชมนะครับ นะเป็นนิลแท้นะผม จริงๆแล้วผมก็ใช้อยู่เส้นหนึ่งแหละนะครับ ก็ปล่อยให้บูชาเส้นหนึ่งแล้วก็ผมก็ห้อยอยู่เส้นหนึ่ง นะครับ รายการนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กด Subscribe กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ